ครับกราบนมัสการครับหลวงพ่อพระครูสุธรรมปภากรครับเจ้าอาวาสวัดบ้านไผ่นะครับขอสวัสดีนะครับทางคณะผู้บริหารสถานศึกษาครับแล้วก็ทางท่านนายกทั้งสองตำบลครับตำบลขามเฒ่าแล้วก็ตำบลลำปะโขงครับคณะบุคลากรทางการศึกษาแล้วก็ แขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับก็ก่อนจะกล่าวต้อนรับนะครับทางคณะท่านผอใหม่ครับ ก็ขออนุญาตนำเรียน นะครับพื้นที่ของโรงเรียนบ้านไผ่โดยสังเขปนะครับโดยพื้นที่ของโรงเรียนบ้านไผ่ครับก็มีพื้นที่ทั้งหมดนะครับสิบสี่ไร่สองงานนะครับก็ผมเองก็มีโอกาสได้เป็นคณะกรรมการสถานศึกษาครับก็ ปีนี้ก็เป็นคณะกรรมการด้วยแล้วก็เป็นที่ปรึกษาด้วยปีนี้จะเป็นปีที่สิบเจ็ดที่ได้ได้ อยู่ในพื้นที่โรงเรียนบ้านไผ่ครับก็ได้เห็นการเจริญเติบโตของโรงเรียนบ้านไผ่มาโดยตลอดครับก็อยู่ตั้งแต่ครั้งอาจารย์เทพยุทธ์ได้อยู่ที่นี่ด้วยครับตอนนี้ท่านก็เกษียณแล้ววันนี้ก็ท่านก็ให้เกียรติมาร่วมงานวันนี้ด้วยครับก็เห็นการพัฒนาโรงเรียนบ้านไผ่มาตั้งแต่ ครั้งแรกๆครับตั้งแต่โรงเรียนบ้านไผ่ยังเป็นพื้นที่ครับถ้าภาษาบ้านโคราชบ้านเองเขาเรียกว่าเดินเกลือนะครับ ไม่มีต้นไม้เกิดขึ้นเลยครับแม้แต่หญ้าก็ยังไม่ไม่งอกครับก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆจนทุกวันนี้ก็มีเริ่มมีต้นไม้เริ่มมีหญ้าเกิดขึ้นนะครับก็ด้วย ผู้อำนวยการแต่ละรุ่นแต่ละท่านได้ทำมาครับก็เราค่อยๆพัฒนาตัวว่ามีความมั่นคงครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านผู้อำนวยการชุดใหม่ก็จะมาเพิ่มเติมครับสิ่งที่เรามีอยู่แล้วให้ดียิ่งขึ้นครับก็ผมเองในฐานะตัวแทนของคณะกรรมการสถานศึกษาคณะ ผู้ปกครองครับบ้านไผ่บ้านหนองหานก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับที่มีโอกาสได้ต้อนรับครับแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทางท่านผอคนใหม่ครับก็จะมา พัฒนาสถานศึกษาพัฒนาบุคลากรและก็ที่สำคัญที่สุดครับก็พัฒนาผู้เรียนให้ดียิ่งขึ้นไปครับก็ในนามตัวแทนของพี่น้องบ้านไผ่บ้านหนองหานก็มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งครับแล้วก็ยินดีต้อนรับท่านผอเข้าใหม่เข้าท่านผอใหม่ครับเข้าสู่รั้วโรงเรียนบ้านไผ่ครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับขออนุญาตเรียนเชิญครับท่านผู้ใหญ่สมเกียรตินะครับ ครับขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่สมส่วนปานกลางนะครับประธานกรรมการสถานศึกษาโรงเรียนบ้านไพรครับ